สวัสดีครับ และนี่คือรายการคิดคณิต รายการที่จะชวนน้องๆไปสนุกเล่นสนุกคิดกับคณิตศาสตร์ที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ พบกับพี่แม็กเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี เวลาประมาณ 16:30 น.ทางช่องไทย PBS นะครับ แน่นอนว่าในทุกสัปดาห์เราจะมีน้องๆที่น่ารักมาร่วมกิจกรรมกับเราว่าแล้วไปพบกับน้องๆได้เลยนะครับ กับช่วงคณิตชวนสนุก และตอนนี้นะครับน้องๆทั้งสองคนอยู่กับเราแล้วมาเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวลิศรา อัฐโกวิทยากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอ๋ยค่ะ อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาค่ะ กำลังจะขึ้นป.6
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวินวงศ์พานิชครับ ชื่อเล่นชื่อว่าวิทย์ครับ อยู่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรครับ ชั้นป .5 กำลังจะขึ้นชั้นป .6 ครับ
น้องเอ๋ยครับปกติน้องเอ๋ยอยู่โรงเรียนเนี่ยชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงชอบวิชานี้เอ่ย
เวลาเรียนแล้วเราก็จะได้เอาไปใช้ในหลาย ๆ อย่างค่ะ
น้องวิบล่ะครับชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ
วิทยาศาสตร์ครับ
ทำไมถึงชอบวิชาวิทยาศาสตร์เอ่ย
ก็ได้เรียนสิ่งใหม่ๆที่อาจจะอยู่รอบตัวแต่เราไม่รู้ครับ
แล้วน้องวิบคิดว่าวิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมครับ
สัมพันธ์กันครับ
อยากให้น้องวิบนะครับช่วยลองบอกประโยชน์ของวิชาคณิตศาสตร์ที่น้องวิบ คิดว่าสำคัญสักหนึ่งอย่างไง
ก็การคำนวณหาสูตรบางอย่างครับ เช่นแบบสูตรความชื้นครับ ซึ่งต้องใช้คณิตศาสตร์เยอะเหมือนกันนะครับ
เห็นไหมครับว่าจริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็ใกล้ตัวเราแล้วมันก็สำคัญต่อเราในหลายมิตินะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราให้น้องๆได้เตรียมอุปกรณ์กันไปแล้วถูกไหมครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทวนนิดนึงว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมกันเนี่ยมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับก็คือน้ำหวานสำหรับชงนะครับใครชอบน้ำแดงใช้น้ำแดงใครชอบน้ำเขียวก็ใช้น้ำเขียว
นี่ครับน้ำแดงครับ
ขอดูหน่อยสิน้ำแดงมาแล้วเอาน้ำแดงเหมือนกันนะครับเยี่ยมเลยนะอันดับที่2นะครับน้ำเปล่านะครับน้องๆทางบ้านเตรียมกันมาหรือเปล่าครับน้ำเปล่านะครับอันดับที่3คือโซดานะครับและอันดับที่4ครับคือถ้วยตวงนะถ้วยตวงนี้นี่ถ้วยตวงอันนี้นะครับอันดับถัดไปช้อนนะช้อนเราต้องใช้ช้อนด้วยนะครับไหนมีช้อนไหม น้องวิบกับน้องเอ๋ย
ช้อน
อ๋อมีช้อน ที่ให้เตรียมอันนึงคือน้ำแข็งนี่น้ำแข็งนี่แม็กมาเป็นกระติกเลย วันนี้นะครับพี่แม็กอยากชวนน้องๆทางบ้านนะครับรวมถึงชวนน้องวิบและก็ชวนน้องเอ๋ยด้วยมาทำเมนูเครื่องดื่มชื่นใจเย็นๆสักหนึ่งเมนูกันน้ำแดงโซดา สำหรับสูตรน้ำแดงโซดาที่พี่แม็กคิดค้นขึ้นมานะครับจะประกอบไปด้วย2ส่วน 1 ก็คือพี่แม็กจะใช้น้ำหวาน 50 มิลลิลิตรนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือใช้โซดาปริมาณ 250 มิลลิลิตรนะครับน้องวิบน้องเอ๋ยพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นจากน้ำแดง 50 มิลลิลิตรก่อนเอ๊ะเรามีน้ำแดงอยู่แล้วนะแต่ว่าเราจะเทหรือว่าจะใช้ปริมาณ 50 มิลลิลิตรได้เนี่ยเทยังไงดีต้องใช้อะไรดีอะครับ
เครื่องตวงครับ
ถ้วยตวง
เครื่องตวงนะสำหรับถ้วยตวงนะครับก็จะมีหน่วยบอกระบุอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตรงสีน้ำเงินของถ้วยอันนี้เนี่ยน้องๆเห็นไหมครับมันเขียนว่า ml ข้างล่างนะครับ ml เนี่ยคือหน่วยมิลลิลิตรนะครับแล้วก็จะมีเส้นระดับบอกปริมาตรนะครับตั้งแต่ 25 50 75 100 แล้วก็ไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึง 250 มิลลิลิตรเลยทีเดียวอย่างถ้วยนี้เนี่ยครับนอกจากจะระบุในหน่วยของมิลลิลิตรแล้วเนี่ยยังมีหน่วยอื่นๆอีกเช่นบิดมาดูตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเขียนว่า cup cup แปลว่าอะไรครับน้องๆ
ถ้วยครับ
แสดงว่าหน่วยตรงนี้เนี่ยคือใช้หน่วยเป็นถ้วยนะครับก็มีตั้งแต่เศษ1/8ถ้วยเศษ1/4ถ้วยเศษ1/3ถ้วยไล่ไปจนถึง1ถ้วยพอดีเลยนะครับจริงๆยังมีอีกหน่วยหนึ่งนะถ้าเกิดบิดมาทางขวาตรงสีแดงอันนี้จะเขียน OZ OZ นี้คือหน่วย ounce สำหรับการชงน้ำแดงครั้งนี้นะครับเราใช้หน่วยอะไรครับ
มิลลิลิตรครับ
มิลลิลิตรค่ะ
ใช่แล้วครับเราจะใช้หน่วยมิลลิลิตรนะครับเราก็กลับมาดูแถบสีฟ้าอันนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มจากการตวงน้ำแดงปริมาตร 50 มิลลิลิตรนะครับค่อยๆเทนะครับน้องๆปรึ๊บ นี่ไงแม่นมากนะครับน้องๆทางบ้านลองเทดูนะครับลองดูนะครับกะประมาณให้ได้50 มิลลิลิตรพอดีนะครับน้องวิบและน้องเอ๋ยเป็นยังไงบ้าง นี่เลย
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากเราตวงเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่แก้วเก็บไว้นะครับเก็บไว้ ส่วนผสมที่2นะครับที่เราใช้ก็คือ โซดานั่นเองนะครับเราจะใช้ส่วนผสมของโซดาเท่าไหร่ครับจำได้ไหมเอ่ย
250ครับ
250ค่ะ
250ถูกต้องจะรู้ได้อย่างไรว่ามันปริมาตร250พอดีต้องใช้
ถ้วยตวง
ถ้วยตวงอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทโซดาใส่ถ้วยตวงนะครับ อ๋อ ขอติอ๋อ ถูกต้องไหนขอดูของน้องเอ๋ยนิดนึงนะเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับเราได้ส่วนผสมของโซดา250 มิลลิลิตรแล้วนำมันไปผสมกับน้ำแดงที่เราเทไว้เมื่อสักครู่นี้ โอ้โหน่ากินฝุดๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เครื่องดื่มมันเย็นชื่นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันจะอร่อยสดชื่นถึงใจขนาดไหนนะครับน้องทางบ้านเนี่ยเรามาดื่มพร้อมกันเลยนะน้องวิบและน้องเอ๋ยนะครับมา ชื่นใจมากเลยครับน้องๆของน้องวิบและน้องเอ๋ยเป็นไงบ้างครับรสชาติ
สดชื่นดีครับ
ชื่นใจดีค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับน้องทางบ้านล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสดชื่นถึงใจหรือเปล่าน้องๆอาจจะสงสัยว่าแล้วพี่แม็กเตรียมน้ำเปล่ามาทำไมนะครับก็สำหรับรสชาติอันนี้นะครับเป็นรสชาติที่พี่แม็กชื่นชอบนะครับในกรณีที่น้องๆเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนสูตรเนาะเช่นอยากจะให้มันจืดกว่านี้น้องๆก็สามารถใช้น้ำเปล่าผสมเข้าไปได้ถูกไหมครับหรือใครบางคนอาจจะอยากได้รสชาติหวานกว่านี้ก็สามารถที่จะใช้น้ำแดงผสมเพิ่มเข้าไปได้หรืออยากให้ซ่ากว่านี้ก็สามารถที่จะใช้โซดาในการผสมเพิ่มเข้าไปได้ สำหรับการชงเครื่องดื่มน้ำแดงโซดานะครับมันมีความเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับการผสมน้ำแดงโซดานะครับมีส่วนผสม2อย่างเป็นหลักนะครับ1ก็คือโซดาถูกไหมครับและ2ก็คือน้ำหวานโดยพี่แม็กใช้ปริมาณน้ำหวานเนี่ย50 มิลลิลิตรและใช้ปริมาตรของโซดาอีก250 มิลลิลิตรนะครับเราสามารถนำมาเขียนเป็นอัตราส่วนได้นะครับโดยอัตราส่วนมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปริมาณหลายๆปริมาณซึ่งในที่นี้คือ2ปริมาณนะครับก็คือปริมาณของโซดากับน้ำหวานโดยนะครับอัตราส่วนของโซดาที่เราใช้ไป250 มิลลิลิตรกับน้ำหวาน50 มิลลิลิตรเนี่ยสามารถเขียนเป็นประโยคคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ครับปริมาณโซดาไอ้จุด2จุดที่เรียงกันอยู่ในแนวดิ่งเนี่ยเราเรียกว่าต่ออ่านว่าต่อนะครับโซดาต่อน้ำหวานจะเท่ากับ250ต่อ50นั่นเองทีนี้อัตราส่วนมันมีประโยชน์อย่างไรสมมุติว่าน้องๆอยากจะชงน้ำดื่มเผื่อคุณแม่ด้วยเผื่อคุณพ่อด้วยเผื่อพี่หรือเผื่อน้องด้วยอยากจะชงเป็นสัก4แก้วแทนที่เราต้องมาผสมทีละแก้วทีละแก้วทีละแก้วซึ่งก็จะเสียเวลาถูกไหมครับเราใช้คณิตศาสตร์เรื่องของอัตราส่วนมาช่วยเลยอยากชงจาก1แก้วเป็น4แก้วเราก็เอาอัตราส่วนนี้มาคูณ4ทั้ง2ตัวเลยนะครับเป็น 250 คูณด้วย 4 และ 50 คูณด้วย 4 อย่างนี้คิดเลขออกมา 250 คูณ 4 เท่าไหร่ครับ
1,000ครับ
1,000ค่ะ
1,000 นะและ 50 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ครับ
200ครับ
200ค่ะ
อัตราส่วนใหม่ของเราก็จะเป็น 1,000 ต่อ 200 นั่นเองนะครับเราก็เปลี่ยนจากการใช้น้ำหวาน 50 มิลลิลิตรเพิ่มเป็น 200 มิลลิลิตรและโซดาจากเดิมที่ใช้ 250 มิลลิลิตรเราก็เปลี่ยนเป็นใช้ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองก็เททีเดียวผสมทีเดียวชงทีเดียวแล้วก็ค่อยมาแบ่งใส่แก้วย่อยๆเนาะ4แก้วได้โดยที่ไม่ต้องทำทีละแก้วนั่นเองครับ และน้องๆลองคิดดูต่อนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆไม่ได้ทำแค่4แก้วแต่น้องเป็นเจ้าของโรงงานทำออกมาในระดับอุตสาหกรรมน้องก็ใช้หลักการนี้เหมือนกันในการคูณเพิ่มเข้าไปคูณเพิ่มเข้าไปนึกออกไหมครับเห็นไหมครับว่าคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับมันสัมพันธ์ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนไปถึงระดับอุตสาหกรรมมหภาคได้เลยนะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกิจกรรมวันนี้สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกค่ะ
ตอนนี้น้องๆสามารถไปชงเครื่องดื่มให้คุณพ่อคุณแม่ดื่มได้แล้วนะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเรายังมีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องได้ร่วมเล่นอีกเช่นเคยนะครับแต่อยากให้น้องเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับสำหรับอุปกรณ์ในสัปดาห์หน้าน้องๆเตรียมดังนี้เลยนะครับอันดับแรกครับภาพต้นแบบนะภาพต้นแบบเป็นภาพที่พี่แม็กวาดรูปไว้สวยงามเนี่ยน้องๆดูออกไหมเป็นรูปอะไรครับน้องวิฟทายซิ
ครีบฉลามครับ
ภาพต้นแบบนี้นะครับน้องๆทางบ้านสามารถดาวน์โหลดล่วงหน้าได้ทาง Facebook Fanpage ThaiPBS Kids นะครับอันที่2นะครับอยากให้น้องเตรียมอุปกรณ์ในการเขียนนะครับอาจจะเป็นดินสอก็ได้หรือปากกาก็ได้นะครับและก็อันที่3เป็นไม้บรรทัดใช้แบบสามเหลี่ยมจะดีกว่าจะทำให้ทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับข้างหน้าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกร่วมกันนะครับผ่านไปแล้วนะครับกับช่วงของคณิตชวนสนุกนะครับแต่เรายังเหลืออีกช่วงหนึ่งของรายการถ้าพร้อมแล้วไปช่วงถัดไปกันเลยดีกว่ากับช่วงคณิตชวนคิด ช่วงของคณิตชวนคิดในช่วงนี้นะครับอยากชวนน้องๆมาคิดเรื่องของเงินเงินทองทองกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ใครที่มีเงินสะสมหรือว่าเงินออมเก็บเอาไว้นะครับย่อมได้เปรียบที่สามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้พี่แม็กมีคลิปคลิปหนึ่งอยากฝากน้องๆให้น้องๆได้ไปชมพร้อมๆกันครับ
การออมทำให้เรามีเงินใช้ในยามจำเป็นครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าออมแล้วชีวิตข้างหน้ามันจะสบาย
อาจจะใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่าเวลาเราเกษียณไปหรือว่าอะไรก็จะได้มีเงินส่วนนี้ค่ะใช้
เก็บในรูปแบบของเงินฝากกองทุนเพื่อใช้ในอนาคต
ฝากแบงค์เป็นประจำเดือนละ 1,000 บาท แล้วก็เก็บทุกวันวันละ 50 บาทครับ
ธนาคารค่ะแล้วก็มีซื้อพันธบัตรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ใช้มากเลยอะค่ะ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็มีผลกระทบนิดหน่อยกับรายได้ คือเราก็ต้องเอาเงินออมส่วนที่เรามีอะค่ะออกมาใช้บ้างแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่ายังไงเราก็ยังต้องเก็บออมไว้อยู่
ผมหาเงินเองพาร์ทไทม์มันก็ไม่มีงานมาจ้างนะครับ แล้วก็สภาวะวิกฤตแบบนี้ครับโควิด อย่างน้อยเราได้เอาตังค์ออกมาใช้ แล้วก็ได้แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับ
น้องๆครับจากคลิปที่ผ่านไปน้องจะเห็นประโยชน์ของการออมเงินในแบบที่หลากหลายนะครับอยากจะถามน้องๆเหมือนกันว่าเอ๊ะการออมเนี่ยมันสำคัญหรือเปล่ากับน้องๆนะครับว่าแล้วน้องวิปครับปกติน้องวิปได้มีการออมเงินบ้างไหมครับ
มีครับ
น้องวิปคิดว่าประโยชน์ของการออมเงินของน้องวิปคืออะไรครับ
ก็เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ
เราก็ออมเงินเพื่อจะได้เก็บไว้ในใช้ในอนาคต หรือว่าเวลาฉุกเฉินที่เราไม่มีค่ะ
น้องๆทางบ้านครับเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของการออมเงินกันบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะการออมเงินนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกคือการออมเงินเนี่ยสามารถเก็บไว้สำรองใช้ในยามฉุกเฉินได้อย่างเช่นในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับหลายๆคนก็มีการขาดรายได้นะครับหรือได้รายได้ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ต้องนำเงินออมมาใช้ข้อที่2นะมันทำให้เราได้ฝึกวางแผนด้วยอย่างเช่นเราอยากจะได้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมีการวางแผนว่าจะใช้เงินออมวันละเท่าไหร่และต้องเก็บประมาณกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้เงินตามที่เราต้องการใช้นะครับข้อที่3ครับมันเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเราเองเนาะบางทีน้องอาจจะมีความฝันอะไรบางอย่างที่อยากจะทำเช่นอยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นหรืออยากจะทำโครงการนู่นโครงการนี้โครงการนั้นเงินออมเนี่ยก็สามารถทำให้น้องเนี่ยไปถึงความฝันนั้นๆได้ ทีนี้เรามาดูวิธีการออมเงินกันบ้างดีกว่าครับน้องๆว่าเราสามารถออมวิธีไหนได้บ้างนะครับใครมีเทคนิคอะไรก็ส่งมาบอกกันได้นะครับเริ่มต้นจากวิธีแรกสุดเลยเป็นวิธีพื้นฐานสุดๆครับก็คือการประหยัดนั่นเองนะการประหยัดคืออะไรครับวิป
คือการเก็บออมเงินไว้ไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือย
น้องเอ๋ยแล้วครับการประหยัดของน้องเอ๋ยคืออะไร
ก็คือการซื้อของที่จำเป็นค่ะ ไม่ซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยเกินไป
น้องๆแต่ละคนนะครับก็จะได้เงินค่าขนมถูกไหมครับน้องๆก็เอาเงินนี้ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะครับถ้าน้องประหยัดได้เท่าไหร่น้องก็จะยิ่งเหลือเงินออมเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีพื้นฐานเลยที่น้องๆสามารถที่จะสร้างเงินออมให้กับตัวน้องๆเองได้นะครับ วิธีที่2ก็คือการหยอดกระปุกนั่นเองการหยอดกระปุกก็เป็นวิธีพื้นฐานอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะออมเงินได้นะครับน้องหากระปุกน่ารักน่ารักอันนึงที่น้องชอบนะแล้วก็เก็บเงินออมทุกวันทุกวันทุกวันค่อยๆใส่ลงในกระปุกใบนี้ทุกๆวันทุกๆวันนะครับเงินออมของน้องก็จะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีที่3ก็คือการฝากธนาคารนั่นเองนะเราอาจจะมีเงินออมเยอะมากไม่มีที่เก็บ ก็ไปฝากธนาคารได้ หรือจะมีเงินออมน้อยก็ฝากธนาคารได้เหมือนกันนะครับก็ติดต่อธนาคารใกล้บ้านได้เลยนะครับ อันที่ 4 พี่แม็กแนะนำมากเลยนะครับสำหรับวิธีที่4เนี่ยเป็นวิธีที่พี่แม็กใช้นะครับก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับ การทำรายรับรายจ่ายเนี่ยมันทำให้น้องๆนะครับ เห็นเลยว่าในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนหรือแต่ละปีเนี่ยนะครับน้องใช้จ่ายไปกับค่าอะไรบ้าง ซึ่งบัญชีตรงนี้นะครับมันทำให้น้องสามารถนำมาวิเคราะห์ได้ว่า น้องจะลดค่าใช้จ่ายอันไหนที่มันฟุ่มเฟือย หรืออันไหนที่มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ อันนี้ทำให้น้องสามารถวางแผนเงินออมในอนาคตได้อีกด้วยนะ และนี่คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ที่พี่แม็กเก็บมาแนะนำน้องๆนะครับ ถึงวิธีการออมเงินในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้เงินออมมันสำคัญยังไงน้องๆอาจจะบอกว่าออมวันละนิดหน่อย5บาท10บาท20บาท มันจะไปเยอะอะไรใช่ไหมมันจะไปเยอะขนาดไหนเชียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชวนคิดกันดูว่าเอ๊ะการออมเงินวันละน้อยวันละน้อยเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันทรงพลังขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าน้องนกอยู่ป .4 ได้เงินวันละ50บาทนะครับน้องนกก็ซื้อขนมบ้างอะไรบ้างไปเหลือเงินออมวันละ20บาทนะดูไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าน้องนกเนี่ยนำเงิน20บาทนี้มาหยอดใส่กระปุกทุกวันทุกวันตลอดช่วงเปิดเทอมเลย ครบจนจบป .6 น้องนกจะมีเงินเท่าไหร่เรามาคำนวณก่อนว่าใน1ปีเนี่ยนะครับมันมี365วันก็จริงแต่ว่าเราไปเนี่ยโรงเรียนจริงๆเนี่ยเราต้องตัดช่วงที่เป็นช่วงปิดเทอมทิ้งไป ตัดช่วงที่เป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ทิ้งไป แล้วลองนับวันดูนะครับมันจะมีวันที่น้องไปโรงเรียนเนี่ยประมาณ200วันต่อ1ปี200วันเนี่ยถ้าเกิดน้องสะสมทุกวันทุกวันให้ครบ3ปี200วัน3ปีจะเท่ากับกี่วันครับน้องๆ
600 วันค่ะ
600 บาท
600วันถูกต้องแล้ว600วันนี้น้องออมเงินวันละ20บาทจะมีเงินเป็นเท่าไหร่เอา20กับ600มาทำอะไรกันครับ
คูณ
คูณกัน
คูณเข้าไปนะ600คูณ20คิดเลขครุคริครุคริครุคริออกมาจะได้เท่ากับ
12,000 บาท
12,000
12,000 บาทเลยนะโอ้โหน้องคิดดูนะน้องเก็บออมเงิน3ปีวันละ20บาทนะครับจบป .6 น้องนกได้เงินสะสม 12,000 บาทเลยนะไม่น้อยนะครับแน่นอนว่าน้องสามารถนำเงินออมนี้ไปใช้ในยามที่จำเป็นหรือไปใช้ในการซื้อของที่น้องอยากได้ได้นะครับผมโอเค แล้วน้องครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ได้เรียนรู้เรื่องอัตราส่วนกับ เรื่องการออมครับ
เยี่ยมไปเลยแล้วน้องเอ๋ยล่ะครับ
ก็จะได้เอาการเงินมาประยุกต์ใช้ค่ะ
น้องๆครับก็คงจะเห็นว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่น้องๆคิดนะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเอ๋ยและก็น้องวิบมากๆเลยนะครับพี่แม็กมีของขวัญสุดพิเศษนะเป็นหน้ากากผ้าคิดคณิตสุดเท่ แล้วก็เสื้อยืดคิดคณิตสุดเจ๋งนะครับ โดยพี่แม็กจะส่งให้น้องๆไปถึงที่บ้านเลยนะครับ อย่าลืมนะเรายังมีกิจกรรมให้น้องๆทางบ้านได้ร่วมสนุกกันอีก น้องๆสามารถไปสนุกกันต่อได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ThaiPBS Kids นะครับ วันนี้นะครับพี่แม็กซ์นะครับรวมถึงน้องเอ๋ยและก็น้องวิบนะครับก็ต้องลาน้องๆทางบ้านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าพบกับพี่แม็กซ์และรายการคิดคณิตได้ทุกวันพฤหัสบดี เวลาประมาณ 16:30 น.ทางช่องไทย PBS นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แม็กซ์รวมถึงน้องวิบและน้องเอ๋ยนะครับ ต้องลาน้องๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับ ไม่ได้